สวัสดีครับ วันนี้มีไก่สาวมาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นหลานแสนกลนะครับ ตัวนี้ผมนำเข้ามานะครับ นี่ครับ ใครที่กำลังมองหาไก่สาวนะครับ หลานแสนกลนะครับ แชมป์ เจ็ดสิบ เอ็ม นะครับ ตัวนี้เลยครับ เป็นเหยื่อเขียวๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับรอยดีรูปร่างดีนะครับ น้ำหนักอยู่ที่สองกิโลหนึ่งนะครับ แม่นี้ ผมได้ลูกไว้สองชุดแล้วนะครับ ใครอยากได้ไปพัฒนาต่อนะครับผมยินดีที่จะแบ่งให้นะครับ แม่นี้นะครับ นี่ครับ กระดูกโครงสร้างดีครับ แม่นี้ครับ หลานแสนกลนะครับ ตัวนี้ ใครที่กำลังมองหาแม่พันธุ์นะครับ แนะนำเลยครับ แม่นี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้ลูกดีลูกสวย กระดูกโครงสร้างดีนะครับ ครับ นี่ครับ สวยเลยครับ กระดูกโครงสร้างดีรูปร่างดีครับ รอยก็กำลังดีเลยนะครับ สองกิโลหนึ่งครับ นี่ครับ ใครอยากได้ไปพัฒนานะครับ ผมยินดีที่จะแบ่งให้นะครับ